อืมนี่เท่าไหร่เยีโอเคออเลไปดิซุปไปซปไปซุปไปต่อไปแซววัดเอ้นี่นักเลยจับบังคือสังเกตจับยังเาค่ายเดี๋ยวหูเดี๋ยวม่วงกูกระนงกระเด็นลงนี่บั อกจารืองกนเรงาี่มือกมือ่ลิน่ากินแกกินตอนเมือตอนคำเนาะอืมแต่บางอย่ยู่แค่แค่ม้ทั้งนี่ สบายดีกับพี่ชายสบายดีพี่น้องในเอฟซีเมื่อสุดสุดนะเดี๋ยวมาพอกันย่างแดงอีกเปนเพื่อทนท่าส้สามในกิ่น้ผสมย่างแดงให้ในห,หนัวใจเป็นตาเออเดี๋ยว <laughs> มันบมนเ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 น่เป็นแป็นตาเดี๋ยวนี้เปนตาไม่ต้องเป็นสีเขียวหรือว่าวสีแดงเนาะอันนี้มันเป็นสีอย่างสีนุ่มสีว่านุ่มสดกตัวแมนเด้๋นี่ในเอ๊ะ สำหรับซ้ายซ้ายที่มันกินลำโศกเลยเขามันเป็นแบบน้ามนเ้นที่เขาตบเนาเลยเราเพิ่งซื้อเป็นเอาว่าเป็นปลายมันที่มันเรือนะเด <c oughs> ี๋ยวเขาซิ้มาปรุงเพื่อเป็นผสมใช่ไ <c oughs> ใส่เบอร์เดย์นะ <c oughs> ถูก าม,านะามาก,มกระชิน,น,นนะี่่นนสีหายอย่างไแล้วเนาะทวมานะมันชินีอยู่ไปแรกกะบข้าวัวน้ำตาลกับเป็นงัวนเนาะเอ้ยมันน้ำแดดนี่คอยากใส่ยังก็ใส่แดตะคนมาน้ตาลนี่น้ำตาลไปอนี่แหะใคมาวานกะใส่ล ในโบามาลานเก๋บบาบอไซจยดีก็ได้กรได้ถ้ามันมันเป็นจีนนะขยำขียอย่างนังนังลง,งใส่ผงสุโรดลงไปอู้โย่ม่โดนเลงหลานกระเสน้าประแดดแรงจะดกี่น้ำแขงฮะนะสบายดีไหสบายดีพุนั่งหน่ะ สบายดีสายดีเอาดม่เาใมสบายดีไวสบายดีแนะสบายดีุจาแนุ่จแน่้ดีอม่แสาดีบายดีเมแตมส่ลไปามี่อนันเข้ามเมอยู่เนาะว่าเวลาเห็ดเยนหันเสีเวลาเห็ดเย็นหายววิธีบอกสดแนน กะสูตรบ่ตายโตเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสิเฮ็ดนะอาสัยอิสยันมอนัวป่ะคนคนคนเฮากะสิช่วยหมอพี่ทุกนิดไปนะเนาะคนคนให้มันเข้ากันท่านผู้ชมที่แตกที่แตกได้บ่ได้อย่างนี้มามยามแด ได้กินอันนั้นเนื่ออันนี้นอนรับเลยอันนี้กระเด็เได้ทุบกระห่าทางไกลทุกใยนมถ้าแข่งเหยียดก็ขีดว่าแต่นี่เข้าไปอันนั้นเมื่อไหร่ละสื่ออันนั้นมาข้าวบนนี้คืนเพชรไปแหละอันนี้เหนื่อยมากอันนี้มันคืออยังปลาแก้วเนาะ น <c oughs> ี่ยม่ม่ะบอกว่าเออมันโดนปีนึงไปยังกินไหนอยู่ปพีิน้องมาสื่อเวิรอีกคุงนึงอ่ะมันจนไปฟุ่นเลยเนาะนี่มาเพีปนมากีนอาหารวัวมาซื้อมาเลยเพื่อเป็นการสะรวกใช้มาเพชรใช้เพชรเนาะปนลงไปใส่มันจะจองนึงด้ย ันมันคือบ่ลงแหมอืใส่อทีใส่2จ่องด้วเนาะย่าเลยคลิปนี้ทานซุมผู้ใดบ่มาจะกดทานผู้ใดมาเออเบ่ต่อ้ก็ใส่ข้าวขัวเนาะนี่ใส่มันไปเลยใส่รแบรใส่น้แซ่บน้อยเใส่เม็ดหันเลยันนี้เลยก็ค ชักส่เกินขนาดอ่ะค้มนะคะันี่คนๆๆให้มันเข้ากันสดแัุ้งบดก,ก่อน <c oughs> เดี๋ยวพอันนี้แดมคนคะน อีซสังพงสุดหรผมผมอโมเมนเออโรตีกุ้งกุ้งแหงนะแหงเสียบค่ะกันเลยกุ้งแหงชิมก่อนมนันชิมได้ก่อนเดียวมันจะบุหรี่รดูสักไหอ โอ้เปลาเริ่มยินตบไม่ไม่เปล่าอีบอสีไปก่าซีมบนตกอเอตากรองซิมันนี่ยตาบ้าอตากรองซิมเนี่ยออไร มันะอวไปเนาะแมนบอกปินดแนวไดงแดงวันนี้คักคแกแน่วแด้หละค่ะคักเอาเอาปลาแดกลุมใสอีกอ่ะเอาจองมาเอาวมันตานลุงอีกหน้อยนึงเันลอแบห ปลาทูนอยหนึ่งคนเด้มจะมาคือมาคืร่่งอีกน้ยนึงนน่อหนึ่งนอยนึงไปหนึนี่เนาะเนื้อของห้ามืงอนี้มีหมักหมักเงี้ยว่าเขาเอนี่มักเดือยหมักเดือยไงตัวนี้มักเดือน่อยแต่ก็มาก็แก้วกุ้งกุ้งแก้วโอ้แม่ปตาแก้ว ใส่แก้วแต่ก็พักที่เ้าสอวนนี่เนาะพักบงพักซี่แต่ก็พักพักซีดาวเครื่องนี่ยังวะอันนี้นี่ดาวอีกเอิญพักซี่อันนี้พักหอมป่นนี่พักหอมป่นพักหอมป่นมะกครัวมะกะทินเออหมักเบือมีบดมเดือหน่อยมันเดือไงไปเ้าบอน ไวันจะแกะหุ ah, er ่นอยู่กลางเดินพุ่น่ะเอาแม่อันนี้เพนนะเอ้อย่อไปบัดนี้แล้วอ่ะไปอ่ะโอโอ้ยยๆเอื้อสบายดีทานส้มอีเือนาะคือกินดี่ั <R ud> um, uh, ่งสบายดีนสบายดีนี้กโคจนกระิ้นจุสบายดี้สบายดีับ่นเอาไ่ๆังนี่ยัอ่ะ

ไม่ใช่โอเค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  ยกมาได้แสบนันี่ออกออกอกออกเป็นอะไรได้บายสกอเทาแน่สกหน้าเลยหนูมาองใหม่บาสลอะไรอยเจ้าแเอเบร์อะุบไปจุุก่อนจุก่อนเออถูกอคนละเรือไโกง

กะโกอยากออไปนะ้ามไปอยากตื mm ่นก็บนืนคอวันฮาโลวีนกระโบวีบ้างเดีวสื้อพัก right> สี่ก็แพงแพงมามาทนนี่จำมันถามพักก้ววัอยไดุ้้งเรียบร้อยแล้ววันนี้แล้วกระแดงไม่ใช่ใช่อะนะกระแดงกมันฝุ่นเจ๊สีสี่ะเพรานั่งกางมันนะเออนี่กระองยังดีนี่ แม่ย hey, ังงคือเก่าแม่ยังส่รสิป้าแหงนี่ป้าแหงนะแกเอาเด้หมเอิโอย่าผ่าไว้สิมก่อนผ่าไว้ใครแม่สิมก่อนแต่ว่าใครให่ดูซิมก่อนขมันบ่แสบชิวบ่แบเออเ่อาีแลเือไหสียังเดือเลยแกว่ากระปูดีัวนี่หละลูก ผมเลรอโอ้พีเน้องรอบป่าอ่ะอ่าอ่าอืมจะบังผาพ่นด้านอีกตัวที่เดือดตานั่นอนดีจก็อองสบู่ตัดตัวรับโอ้ยนี่กิดจนมาว่าลูกจะกินป่าลูกมันจะพายจะพาลูกเจ้ากินปลเป้นไห่ของเจ้า ที่นอะอืมอืมขดารงิน่ะนั่งเนางนั่งยัขอกอ้ดจิบแก้วจิบก้วแม่งมาช่วย้านแหวนตัุ้มชบหน้เนาะ่งี่้นขาวายเิพี่น้องอเรานบา่ย

เอนเราคิดชมชมยามแรงพี่น้องกินละไรขีสุดัวขีสบายเือนจุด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 เราเวลาโบเบงงีพี่น้องบายายเตือนตานอนหน่อเจ้าอันตื่นกำลังตื่นนอนอ่าไอ้คนมาเวลินำเนาะ

นา่งลงนิตี้สิจ้ากนน่งลง่เล็กเนยนังลงใคยข้าลูกค็ยังคนั่งลโอ้หเนี่ยยุกับพีบอกเป็นตางตาอืยังงีอไรมันามันนตอนนึดูอันนี้นงงบ้านอะกันเวลา เนัยเบลไหนคือขาดแล้วเนี่ยหนคือบว่าคนบัวมันครบเลยเด้ทำเยว่าสิบเห็ดอีแม่เจำแพงาเบจััวนา่งชุดนน่ยโกหนจบ้านนึง

น้ำข้าวก็ปั่นปั่นเงินันเงินเดียวปั่นแบแมแม่แมมโอ้เบิ์ดมึงยเปบ้นดีก็บอกบอมักม่ได้พี่เนื่ยงแบบกันคำมได้อื่นมักสมมาหน่บะโยคมนได้สบายดีสบายดีนะพี่่เ่เิดไมดีเห บา้าโตมิดนอันนี้บ no? no ีานโสดสดมาได้กบวสดมาได้กบวดหัว่จะเอาไปชีวเอกนอ่ะอากนอนี้า่อันนี้ยก เอี้ยง้าเหมือดเแม่แม่แม่มีบ้างมีภาพเนีเอาใ่มักเดือนไงมันจะขาดแม่เอาเงาเนาะดีว่าเอางามงาดิบอกเดี๋ยวละบอกใคมาเาเลเจ้เหมือดสีแก่ไปอะไรพี่หน่อไป้องเดี่ยวอะไรล่ะเปไรหรืล่ได้ลมรือบอกเอาจอน่างคอร่างคอนเา ดเมือกมืใีาไกินแกกินตอนมืองตอนคำเนาะอืม่เอยืจะแค่นมาทท้งนี้มันก็บ้างตันกต้อาไอ้รูปจำแนีกหแอไปอันกระเนยนายังว่พอนัน อกินโอ้เดมากินยืเื่อน้ำเงี่ยกินกินอยู่ไซกโอ้โอ้แสบคอกับปูกับเน้เราเป็นคนหักเมี่ยหอเป็นนกินหวงมูเราเป็นคนหักเนี่ยคืออเห้ถึงคนหักสุหักอีกเออเรากินยังเรากินหอยเมียล่ามันยังอยู่นี่แหละ

กันใส่ใส่หน้ารถกันเขาม่เข้าใจรดยังแตกที่เราบันเท้าเขาดิซวงเมาเลยยางรถแล้วสองสองประจอพักเปียวเดี้ยวเนี่ยคนบรัโภคยุ่งเรี่ยนะคะที่แถวจะหน่อย แกะปลาพัานปีหืมได้ <มา S 1> เห็ดต้นเลยหืมโตจังคนบอกอืมว้าจวงเบาบ่าบาเลยกินันากินธนาได้มันเดฮ้ยโอ้ยซ่สวไปเหยียบข้ามา เอานเรียค uhm. <cima. S 2> ุณเดียวแบบนี้ท่านคนมากินสมเนาะท่านผู้รดเรามากินสมเนาะแน้์ตานด้วยว่าแบงหัวใค่อีกแล้วทีได้จบคบิปไว้เพียง่านี้เนาะังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจอย้น้เดิเล้อพอกันอยู่นาบายบาย เอิรนกินแน่นมูตังขาสิบปีดบอกปีดแผลมูนตังขางเอินกินแนนนี่ใจนี่ดมมากกินแพงจะเว่นพูด